สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันอังคาร วันหยุด อากาศก็ไม่ดีจ้ะ เมฆ แต่ก็ดีที่ฝนไม่ตก คือวันนี้จะพาไปเก็บบลูเบอร์รี่จ้า บลูเบอร์รี่ป่า รอแม่ย่าอยู่จ้ะ มานั่งรอแม่ย่าอยู่ แม่ย่าไปบ้านเพื่อนกำลังมาจ้ะ พอดีไม่ได้นัดแก แกก็เลยไปหาไปเยี่ยมเพื่อนค่ะ แต่นี้มาก็ไม่เห็นรถจอดก็เลยโทรหาบอกฉันอยู่บ้านเพื่อนฉันไปในถึงในห้านาที ก็เลยนั่งรอแกอยู่ นอกชานจ้ะ บ้านเราเรียกนอกชานเนาะอะไรนะระเบียงอะเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไปเจอกันที่ป่าบลูเบอร์รี่แล้วกันเนาะว่ายังไงจะได้ไหม ไปกันเลยจ้าค่ะ ถึงป่าบลูเบอร์รี่แล้วแต่ว่ามันไม่ดกเลย เรามาป่าจ้ะ เดี๋ยวเราจะลองตักดูเนาะว่ายังไงใช้ได้ไหม เรามาป่าที่มันไม่ต้องเดินไกลไงคะ จอดรถแล้วก็ ใกล้ๆทางเดิน เพราะว่า ป่าที่ไกลๆอ่ะ มันเรียกอะไรนะ เดินไปไม่ไหวจ้ะ ก็เลยให้แม่ย่าขับรถมาพามาที่แบบจอดรถแล้วเดินเข้ามาตักได้เลย ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดก เหมือนที่เราเดินไปเจอในป่าลึก จ้ะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาด ทีหลังจ้ะ อืมต้นนั้นดก ลูกเล็กมากเลย อืม ถ่ายคลิปให้พี่น้องดูละจ้า ถามว่า ซื้อกินบ่ได้ติ ได้จ้ะ ซื้อกินก็ง่ายดี แต่อยากมาถ่ายคลิปซื่อๆหน่อยนะ ว่า คนที่เขาตักผลไม้ป่าขายเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดแบบนี้ละจ้ะ แต่เขาอาจจะไวกว่านี้เขาไปอยู่หม้อง หลายๆเนาะ เฮา เฮามาตักพอแบบสนุกม่วนๆนี่ล่ะ บ่ มีทุกที่ละจ้ะบลูเบอร์รี่ช่วงนี้ ว่าใครขยันเก็บ ไปทำสมูทตี้ไปทำแยม แล้วแต่ใครขี้คร้านก็ไปซื้อในห้าง ใน butikken น่ะจ้ะ คนวัดเขาก็บ่ค่อยมาเก็บดอกน้อย ว่าเขาถือว่าซื้อกินง่ายด้วยตัวเขา บ่มีเวลานำแล้วมั้งเขาเอาเวลาไปอาบแดด ปกติ คนไทยเฮานี่แหละขยันเวินแล้ว <laughs> บางคนเขาก็รับจ้างเก็บเอาไปขาย ข่อยบ่ได้ขายเด้อข่อยเอาไปกินกับพริกเกลือ แล้วก็มาเก็บเอามวนซื่อๆเก็บมา ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ยข่อยปวดเอว ข่อยหายใจแรงโยบ้าเด้อข่อยอ้วน เต็มอยู่จ้ะ โอ้ยโอ้ยหกหก เด้ และมีแต่ป่าบลูเบอร์รี่นี่นะ อันไหนที่มันโดนแดด มันก็จะหน่วยใหญ่เนาะมันได้รับแสงแดดวิตามินเนาะ ว่าปะ ตรงหมองนี่มันอยู่บนเทิงเขามันเลยหนาว มันก็เลยบ่ค่อยยังบ่ทันสุกดี แต่ว่ามันบ่เดินไกลเนาะ ก็เลยมาหา ตักเอาตักเอาแบบนี้ โอ้ยหก โอ้ย หก เต็มเลยจ้ะ มันก็ทันสุกดี โอ้สุกอันนี้ จริงมันต้อง จับกิ่งมือนึงแล้วก็ลูด แต่ว่ามือนึงถือกล่องบ่ถนัดเลยจ้ะแต่ก็อยากถ่ายพี่น้องเบิ่ง จ้ะ ดกแต่ ยังมาทัน สุกดี แต่ก็ม่วน เหนื่อย <laughs> หาบลูเบอร์รี่ก่อน เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดเก็บใบเก็บอย่าง อยู่บ้าน โอ้เหนื่อยเว้ย ตักมือเดียวมันไม่ถนัดจ้ะ มันต้องสองมือแต่ว่าอยากถ่ายคลิป อืมนี่แหละ ตักก่อนนะจ้า ยังไม่รู้ว่าจะได้หลายบ่ มาจ้ะพี่น้องมาทำความสะอาดมันร่อนเอาใบออก โอ้ยมันตอนตอนตักมันก็บ่เหนื่อยเด้ ไม่อยากตอนทำความสะอาดนี่แหละร่อนเอาเศษใบเศษไม้ออก นี่จ้ะ โอ้ยอันไหนใหญ่ๆก็ เมื่อหยิบออกมันร่วงบ่ได้เนาะ เห็นเขาตักขายมันคือแห้งแห้งของข่อยคือมันแฉะเถอะวะ ตักบ่เป็นไง บ่ได้มืออาชีพเนาะ เห็นบ่มันคือแฉะแฉะ ว่า โอ้ย จังแม่น สิเลี้ยวง่ายบ่ล่ะฮึได้มาขอนกระถัง ร่อนเอาเศษใบไม้ใบ หญ้าออก ตักมาก็ตักพรวดๆเนาะตักแบบ บ่ได้พิถีพิถันเนาะ เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่จ้ะ ร่อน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  <laughs> มันก็จะร่วงในรูเนี่ย โอ้ยไหนร่วงบ่ได้ก็เก็บทิ้ม ปันปันเลือกข้าวเปลือกนี่ละเนาะบ้านเฮา <laughs> กระโดงโอ้ย ไหนมันนี่ก็ทิ้มไปเถอะ แฉะ ไหนมันยากตอนทำความสะอาดนี่แหละพี่น้อง ไอ้ตักบลูเบอร์รี่เนี่ย ไอ้คนที่เขาตักขายนะเขาคือเก่งเก่ง เขามีเทคนิค ตักแบบสะอาดสะอ้านหลาย โอ้ย จังแม่น โอ้ ตักก็ว่าปวดเอวแล้วมานั่ง ทำความสะอาดอีกโอ้ย เอา นี่จ้ะเพราะใบมันออกแล้ว เก็บใบแล้วมันก็มีแต่หน่วยมันเนาะ ใบมันร่วงไอ้เศษนี่มันก็ร่วง จ้ะ เอา เอามาให้พี่น้องคนไทยได้เบิ่งคนอยู่เมืองนอกเขาก็คือจะเบื่อแล้วล่ะว่าเขาก็รู้เนาะ เออเมืองนอกพี่น้องเมืองไทยยังบ่ทันได้รู้เนาะก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อนี่ล่ะจ้า ว่าไปตัก บุไม้ผลไม้ป่าแล้วก็ต้องมาแบบ ทำความสะอาดแบบนี้ติเขาบ่ล้างจ้ะมันแฉะ เขา เขาเอาอันนี้นี่แหละร่อนเอาคิดว่า คนที่ทำขายตักขายน่ะแหม แต่ว่าข่อยน่ะ ไม่แน่หรอกข่อยอาจสิล้างหรือเปล่าบ่รู้ข่อยจะแช่ฟรีซไว้ กิน ใส่กล่องพลาสติกไปกินยาม อยากอะนะ ไม่ก็เอามาปั่นเป็นสมูทตี้นะ ใส่โยเกิร์ตแซ่บเดะล่ะ เปรี้ยวๆหวานๆซะว่าติ โอ้ย โอ้ จ้ะ จ้ะ เด้อ จ้ะ กะเท เทพอประมาณจ้ะ ให้มันหลายมันถ้าเทหลายแล้วมันใบมันร่วงบ่ได้ เออนี่ก็ค่อยร่อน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 เนี่ยมันมีเศษใบมันน่ะก็ร่อนลงรู ลงข้างล่าง เศษหญ้าเศษหยัง แต่ถ้าอันไหนใหญ่ๆมันร่วงบ่ได้จั่งซี้นะ เราก็เก็บเอาจ้ะเก็บถิ้ม <laughs> โอ้ย มาอยู่นี่หกปีไปเก็บมาสองเที่ยมั้ง เที่ยแรกกันไปก็ไม่ยาหาวหลายดองๆไปเก็บได้มา ที่ลิตร ที่ลิตรหมายถึงที่ เรียกอะไรล่ะ ไม่รู้ว่ามันกี่กิโลแต่ว่า กระถาง ใหญ่อยู่จ้ะของคนก็ไม่ยากปวดเอวว่าสั่นเศร้าเลย แต่ปีแรก ก็เลยบ่ไปอีกแม่อยากบอกฉันไปกับเธอแล้วนะถ้าเธอไปเธอไปผู้เดียวนะฉันจะไปส่งเธอได้อยู่ว่าสั่น งวดปีนี้พอดีมาทำคลิป ทำคลิปก็เลยอยากมีคลิปก็เลยให้แม่ยาขับรถพาไปว่าผัวไปเฮ็ดงานแล้ว เป็นแบบนี้ จ้ะ เหมือนเลือกข้าวเปลือกบ้านเฮาเหรอวะอันไหนที่มันบ่งามบ่นั่นก็เอาทิ้งเนาะหน่อยหน่อยนิดๆไป ก็ ว่าถ้าล้างน้ำนี่มันจะจั่งใดน้อเดี๋ยวถามตรง เขาอาจจะบ่ล้างแล้วมั้งแต่ว่าข่อย จะล้างก่อนใส่ฟรีซ จะเป็นจั่งใดก็ต้องโทรตรงโทรศัพท์ไปถามแม่ย่าว่าล้างบ่ จ้ะ แล้วแล้ว เสร็จละ ดีเอามาหน่อยบ่ได้หลายแต่ว่า อันยังบ่ มันก็ คือมันมันเป็นของป่าเนาะมันบ่ได้ลูกใหญ่ เมื่อมันบ่ลูกใหญ่ มันก็ร่วงหู้นี่เห็นบ่หู้ตูด มันก็ติดอยู่ตามหู้นี่เนาะโอ้ จังแม่นยากจังแม่นเย็น อยากกินของฟรีก็ต้องอดทนนี่จ้ะร่อนแล้วมันก็สะอาดแบบนี้ละจ้ะ เห็นบ่ แบบนี้เลย ดำมือๆอยู่ ก็อันไหนที่ยังบ่ร่อน เบิ่งใบเสียแยะ เพราะว่าเขาตักแบบฝ้าวเนาะตักเอาตักเอาตักเอา เพราะว่าเขารู้แล้วว่าเราต้องมาทำความสะอาดเนาะ เอาบ่ล่ะ โอ้ย จ้าเอาใหม่เบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตร่อนให้เสร็จก่อนทำความสะอาดให้เสร็จก่อนเด้อ แล้วแล้วละพี่น้องแล้วแล้ว ได้นี่แหละทำความสะอาดได้ได้ซ้ำนี่แหละจ้า กระบุง ใหญ่ๆเลยนี่ โอ้ยเหนื่อยคักปวดเอว กดสิแล้ว ร่อน ลูกบ่ใหญ่ดอกจะปีนี้ แรงแล้วมันยังบ่ทันได้เต็มที่นำ จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อทุกการรับชมนี่ แล้วแล้วไปเก็บมามื้อนี่ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้คนทำ คลิป ต่อๆไปเพราะว่ามือใหม่จ้ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยแหน่เด้อจ้ะ นั่นก็ขอลาซะส่ำนี้แหละเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ